สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 18 มกราคม 2569 ค่ะ วันนี้เป็นวันกองทัพไทย วันกองทัพบก
และวันยุทธหัตถี
ภายในงานยังมีbackdrop ให้ทุกคนถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ภายในงานนี้
ผู้ที่บรรจุรับราชการใหม่และทหารกองประจำการร่วมพิธีกระทำปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลด้วยค่ะ
ต้องเข้า สำหรับภายในงานวันนี้ก็จะมีทั้ง2หน่วยรวมกัน มีทั้งมณฑลทหารบกที่ 210 และกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 มาร่วมเดินสวนสนามค่ะนอกจากนั้นยังมีหน่วยงานราชการอื่นๆ
ค่ะ
เข้ามาร่วมพิธีด้วยนะคะ
วันนี้เลยขอเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันเล็กน้อยค่ะ
วันกองทัพไทยตรงกับวันที่ 18 มกราคมของทุกปี เป็นวันที่คนไทยร่วมรำลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพชน ผู้ปกป้องแผ่นดินไทยให้คงอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นของวันกองทัพไทยสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์สงครามยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาแห่งกรุงหงสาวดี
คือ
ในอดีตนั้นเคยเชื่อกันว่าสงครามยุทธหัตถีเกิดขึ้นในวันที่ 25 มกราคม จึงกำหนดให้เป็นวันกองทัพไทยมาเป็นเวลานานค่ะ แต่ต่อมานั้นนักประวัติศาสตร์ได้ศึกษาหลักฐานอย่างรอบคอบแล้วว่าทั้งพงศาวดารไทยและต่างประเทศ จนค้นพบว่าเหตุการณ์ยุทธหัตถีตรงกับวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 ค่ะ ดังนั้นรัฐบาลจึงได้ประกาศเปลี่ยนวันกองทัพไทย
มาเป็นวันที่ 18 มกราคม
ตั้งแต่พุทธศักราช 2549 เป็นต้นมานั่นเองค่ะเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์นั่นเอง
กับ
วันกองทัพไทยจึงไม่ใช่เพียงแค่วันแห่งการรำลึกชัยชนะในอดีตเท่านั้น แต่เป็นวันแห่งเกียรติยศทหารทุกยุคทุกสมัยค่ะ
ของ
จากกองทัพในสมัยโบราณที่ใช้อาวุธดาบหอกและช้างศึกสู่กองทัพไทยในปัจจุบันที่พัฒนาทั้งกำลังพลเทคโนโลยีและความสามารถในการปกป้องประเทศ ทหารไทยไม่ได้มีหน้าที่เพียงการแต่ยังเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมไฟไหม้หรือเหตุฉุกเฉินต่างๆ
รบ
วันกองทัพไทยจึงเป็นวันที่คนไทยได้แสดงความเคารพผู้ที่ยอมเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อความสงบสุขของประเทศชาติค่ะ
ได้ ต่อ
เป็นวันที่เตือนใจว่าอธิปไตยไทยไม่ได้มาโดยง่ายได้มาด้วยเลือดหยาดเหงื่อและชีวิตของทหารไทยจำนวนมาก
แต่
18 มกราคม วันกองทัพไทย วันแห่งศักดิ์ศรี เกียรติยศ และความเสียสละ เป็นผู้พิทักษ์แผ่นดินไทยตลอดมาค่ะ
และในปัจจุบันนี้สถานการณ์
ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ก็ยังตึงเครียดอยู่ ถึงทหารไทยทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาให้รู้ว่าคนไทยยังคงคิดถึงและเป็นห่วงเสมอค่ะ
ขอ
แม้พื้นที่จะห่างไกล แม้ภารกิจจะหนักแต่ทุกก้าวที่พวกคุณยืนอยู่ คือความปลอดภัยของประเทศนี้ให้ทุกการปฏิบัติหน้าที่ผ่านพ้นไปด้วยความปลอดภัยค่ะ
ขอ
ขอให้กำลังใจแทนคำขอบคุณจากหัวใจของประชาชนคนไทยทุกคน พวกคุณไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ในสายตาใครยืนหยัดในหน้าที่ก็ยิ่งใหญ่พอแล้วสำหรับแผ่นดินนี้ขอให้กำลังพลทุกนายเข้มแข็งปลอดภัยและกลับบ้านอย่างภาคภูมิใจ
แค่ ขอ
คนไทยอยู่เคียงข้างพวกคุณเสมอค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในวันที่ 18 มกราคม 2569 วันกองทัพไทยค่ะ จะจัดขึ้นในทุกๆ ปี และมณฑลทหารบกที่ 210 ปีนี้ก็จัดเป็นอีกหนึ่งปีค่ะ มณฑลทหารบกที่ 210 ยินดีต้อนรับกำลังพลทุกนายมาเป็นฟันเฟืองเล็กๆ สู่ฟันเฟืองใหญ่ๆ ที่จะเข้ามาเป็นกำลังหลักที่มณฑลทหารบกที่ 210 เพื่อช่วยพัฒนาในเรื่องของการงานขององค์กรนั่นเองค่ะ
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน